หญิงค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตัวป่วนมากินข้าวด้วย
ใช
ตัวป่วนได้อะไรกิน
่ ซูชิ
อ่า
น้ำเนี้ย
ของมามีคือยำปลากรอบ เขาเรียกว่ายำปลาฟู แต่ลืมไปแล้วว่าเขาใช้ปลาอะไรทำเนาะแต่ไม่ใช่ปลาดุกนะ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อืม
อันเบอร์ไหม
ฮะ
เบอร์มีอันเบอร์ไม่มีอันนี้เลย
ไม่เป็นไรใช้กับมามีก็ได้
โอเค
<laughs>
โอเค
โอเค
เรากันจะกินแล้ว
เราจะกินกันแล้ว
เรากันจะกินแล้ว
เราจะกินกันแล้ว โอเคราดน้ำจิ้มลงไปเลยจ้ะ
เรา
ราดซอสมันลงไปนะ โอ้ย
อ๋อ
เป็นแต่แซ่บเนาะ
อืม
เป็นแต่แซ่บไหม
ใช่
เป็นแต่แซ่บเนาะ
เรากันจะกินแล้ว
เราจะกินกันแล้ว
เรา
เดี๋ยวขออนุญาตคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะ
ใช่
ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ต้องรอ
นี่ไม่ต้องรู้โอ้ยหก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 
โอ เคไหม
จ้ะ กินกันเลยจ้า คือเห็นเขากินก็น่ากินอ่ะเนาะ แต่ได้ไหม ค่อยๆกัด ไม่เป็นไรหรอก <laughs>
มาเอาทิชชู่หน่อย
ได้แล้ว
มาเอาทิชชู่ให้ไปเป็นหน่อย
อร่อยไหม อร่อยอ่ะ น้ำซอสเขาจะเปรี้ยวๆหวานๆเดียว
ไม่เอาอะไรไหม เออแม่อันนี้แม่ไว้อยู่ตรงนี้มันแม่เอาไว้อยู่ตรงนี้
ได้
ไม่เอาตรงนี้ได้
ได้
จิบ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 
อืม
อืม
อื
คืออร่อยจัง
ม อืม ซูชิอร่อยเหรอ
มันทำอันฟูชื่ออะไร
อืมอร่อยก็กินเยอะๆนะ
อันก็เปียวอ่ะ
อืม
อันนี้选错啥妈咪可เลย
เฉียน
选อ่ะ
เฉียนเฉียนคืออะไร
ดูไหม 选选选
เฉียน
选
อ่าเฉียน
选
เฉียน
选
เฉียน เฉียน
อ่ะ选คือ选เลือกเอาไหน
อ๋อเลือกเหรอ
ใช่ละ ทำไมอันนี้คือเบอร์ละ
อืม อืม อ๋อไม่ต้องเฉียน ใช่ไหม อืม พริกอยู่ข้างใต้หมดเลย
ไม่ต้อง ดูไม่ได้ต้องบอกไปแปลว่า
โอเค
ดูได้ไม่ต้องบอกอ่ะ
อือฮึ ครับ
อืม
อืมวางไว้ โอเค อร่อยปะ
อืม อร่อย
อืม
อืม
อืม เข้ามา
เขาออกมาแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไร อือหือ
ขอบคุณค่ะมาเมีย
จ้า
มันไม่สั่งอ่ะ แม่
เสียงลมฝนตก
อืม อู
อืม
ถ้าดีต้องกูอ่ะฮะ
มันหักนะ
อ๋อ
อร่อยไหม
หนึ่งแล้วก็สอง
จ้ะ
แม่กินอันนี้
อือฮึ
<laughs> ฝนตกตรงนั้นแล้วฝนตกตรงนี้
อืม เอามาบอกบ๊ายบายกันดีกว่าไหม โอเค ไปก่อนค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
<laughs>